เอาละครับผมก็ซื้อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์มอ้อยกันนะครับ เนื่องจากไม่ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ มา เราว่ายน้ำออกมาจากบ้านกันเลย สถานที่ที่ผมเล็งไว้ก็คือช่วงนี้เลยนะครับ ข้างๆฟาร์มเต่า เออ เออ ผมทำอะไรดี เดี๋ยวผมขอครับโต๊ะค้าไว้แถวๆนี้เนาะ แล้วครับของจะได้ง่ายหน่อย ก็ถังน้ำ เหล็กเราเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเรารวย เรารวยเหล็กอยู่ นี่เอาน้ำมานะครับ แล้วก็ขุด ขุดไปน้ำ infinity ไว้ตรงนี้ครับ เวลาหยิบใช้จะได้หยิบง่ายๆ โอเค เก็บไป ต่อจากนั้นนะครับ อ่า เออสักตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วดอกไม้เราเก็บไปด้วยครับ ห้า หก เจ็ด แปด สักเท่าไหร่ดี สักเท่านี้แล้วกันเนาะ เออ หลังจากนั้นแล้วครับ แล้วก็ ถ้าผมนะ ผมจะวางเป็นบล็อกไว้แบบนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นน้ำไว้ โอ้ ของเยอะเกิน ผมแทบไม่ได้เคลียร์ของในตัวเลยนะเนี่ย อ่า นี่ ผมไม่ชอบให้น้ำมันไหลนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้น้ำเป็นน้ำบล็อกเต็มนะครับ จากนั้นเราก็ จะมาวางบล็อก เอ่อ หัวบล็อกไม้ก็ดีนะครับ หามาหน่อยแล้วกัน เอาบล็อกไม้ครับมาปิดตรงนี้ อ่า หลังจากนั้น เราก็เอาที่ตรวจจับนะครับ เอ่อ ไม่สิ เราต้องวาง พิสตันลงไปก่อน ใช่ใช่ใช่ พิสตันอย่างนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะวางเป็น <laughs> ผมขอใช้เจ้านี้นะครับ ลองต่อตัวนิดนึง เดี๋ยวเราจะวางเป็น observer อ่า นี้ ทำตัวเหมือนเรารวยบล็อกมากเลยนะ ก็อย่างว่าแหละ ก็รวยแหละเนาะ มีฟาร์มเหล็กแล้ว ทุกอย่างก็ easy นะ แล้วก็เอา redstone นะครับ มาวางแปะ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 ไว้ เท่านี้เองครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวก็หากระจกมาอุดไว้นะครับ แล้วก็ทำระบบเก็บของ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ผมเคยอ่านไว้ว่า ไอ้ต้น sugar cane เนี่ยมันจะโตเร็วกว่า ถ้าเกิดว่ามัน มันปลูกบนทรายนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกบนทรายเนี่ย ระบบเก็บของเราจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่ อ่า นี่เราเก็บคร่าวๆนะครับ แล้วเราก็จะขุดตรงนี้ไป คุ้นๆไหมครับ เหมือน <laughs> เหมือนฟาร์มไม้ไผ่เราเลย <laughs> โมเดลเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย <laughs> ก๊อปปี้มา ตรงนี้ก็ขุดลงไปเป็นแค่อะไรอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไปขุดเกิน อ๋อ ในตัวก็จะเต็มเนี่ยนะ แล้วก็ขุดตรงนี้นะครับ นี่ โอเค เหมือนจะเป็นตรงที่เราอุดแล้วทำอะไรสักอย่างไว้ หลังจากนั้นก็ เออ เอา copper นะครับ อ่ะ วางไปก่อน เดี๋ยวผมไปค่อยไปหากล่องมาแล้วกันนะ โอเค ไปวางแถวๆนี้ไปก่อน ของเยอะจัด เราก็จะเอาบล็อกนะครับมาวางไว้ อย่างนี้ ก็ดินนะครับ วางไว้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอารถ power rail นะครับ มาวางไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วที่เหลือ เพื่อประหยัดนะครับ เราเราใช้ที่เหลือเราใช้เร็วปกติ โอเค แล้วก็คราฟเป็นไม้คราฟวิ hopper นะครับ ก็นำมาวางเลย ขยับสิ อันหนึ่งนะ ไอ้ อ่า เออ เศร้าใจจริงๆ ต้องอย่างนี้เนาะ ไป ไป อย่าไปซิ อ่ามาคล้ายกับฮอปเปอร์กลับเข้ามาแล้วเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องโอ้โหของเยอะเกิน วางแบบนี้ มันไม่ได้นะครับเนี่ย เออแป๊บหนึ่ง ก็ได้ผมยอมลงไปเก็บของก็ได้ ไม่ไม่ นั่นก็อยู่แค่นิดเดียวทำไมไม่ลงมาเก็บของตั้งแต่แรกเนาะ การลงก็ง่ายนะครับไป ก็ว่ายลงไปนะครับ บางครั้งก็มีปลาโง่ตกลงมาตายด้วยนะครับ เออ ของที่ไม่จำเป็น เก็บไป เอาบล็อกเอา redstone มาอย่างนี้ เออ โอเค เท่านี้เนาะขึ้นขึ้นขึ้น มืดแล้วมืดแล้ว ขอวางตรงนี้ไว้ก่อนเลย เราจะวางตรงริมกันหนึ่งเนาะเป็น power เร็ว แล้วก็ถ้าเกิดเราวางตรงมุมแบบนี้มันจะขยับอ่า แล้วก็ขอครับกล่องนิดนึงเนาะ ผมว่าที่จริงกล่องแค่ใบเดียวก็เหลือแหล่แล้วนะจริงๆอ่า นี่ครับ โอ้ยเนาะ ทำไมตรงนี้ไม่ได้แก มา ทำไม่ได้เหรอจะเปลี่ยนเป็นเพราะเร็วแทน จบ แล้วก็เอาไปวางฝั่งนู้นเนาะ มันต้องวิ่งวนไปมานะครับเพื่อที่จะเก็บ ต้นอ้อย หลายคนอาจจะเห็นแล้วครับว่าตรงนี้ผมปลูกอ้อยไปเยอะมากเลย แค่นี้ผลผลิตก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ ก็คือผมจะบอกว่า ถ้าระบบอัตโนมัติมันดีกว่าคือเราไม่ต้องมานั่งเก็บเองครับ ถ้าแบบนั้นอ่ะคือผมต้องมานั่งเก็บเองมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมจะไป นั่งขุดหาทรายแล้วก็มาเผาเป็นกระจกกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาปิดล้อมตรงนี้ไว้ โอเคเนาะ ไปเราไปปิดข้างล่างกัน มีบันไดด้วย ปิ้ว เฮ้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฟาร์มเอ่อฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย